นะครับบน ดาดฟ้าของเรือนะครับ ก็ยังจะมีแบบว่าเป็นบูธขายแบบว่าเครื่องดื่มให้แบบว่านักท่องเที่ยว แล้วก็คนที่ขึ้นมาบนเรือนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Guy to Me Channel อีกแล้วนะครับ ส่วน part นี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมารีวิวเรือสำราญที่ Silja Line นะครับ เป็นเรือสำราญที่อยู่ด้านหลังเรานี้เลยนะครับ นี่เห็นไหมเนี่ย เออ นี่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 อยู่ตรงนี้ นี่นี่นี่นะฮะ เป็นการนั่งเรือ ข้ามจาก เฮลซิงกินะฮะ ที่ฟินแลนด์ ไปที่สต็อกโฮล์ม ประเทศสวีเดนนะครับ เดี๋ยวเราจะพามารีวิวกันดูว่าบนเรือมีอะไรบ้าง แล้วก็จะมี เขาเรียกอะไร มี activity อะไรให้เราได้แบบว่าเล่นบ้างนะครับ สัญญาว่าวันนี้จะพยายามไม่หลับนะฮะ จะพาทุกคนมาดูโชว์บนเรือนะฮะ โอเค เดี๋ยวเข้าไปขึ้นเรือกันก่อนกันละกันนะครับ นี่นะครับ นี่คือคิวที่จะขึ้นเรือ Silja Line นะฮะ คนเยอะมาก ดูดิ เข้าคิวกันแบบว่าเต็มเลยอะ แล้วตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนเรือสำราญนี้แล้วครับ ก็คือเรือนี้ก็คือ Silja Line นะครับ ซึ่งเป็นเรือสำราญที่ไม่ได้มีขนาดใหญ่มากนะครับ แต่ก็ถือว่าอลังการเลยพอสมควรเลยนะครับ นี่ดูด้านหลังนี่ นี่ นี่นะฮะ แล้วก็ด้านข้างทั้งสองข้างนี้จะเป็น shop ต่างๆนะครับ นี่ดูนี่ นี่นะครับ shop ต่างๆนะฮะ มีทั้งมีแบรนด์และไม่มีแบรนด์ นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราขึ้นมาที่ deck สิบนะครับ deck สิบเป็นชั้นที่เราพักอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านใน เพราะว่าห้องเราก็คือจะอยู่ด้านในตรงนี้ นี่ฮะ หนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งสี่ เป็นห้องเรานะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะฮะ นี่ห้องเราที่เราได้นะครับ ก็คือเป็นห้อง เจ็ดหนึ่งสี่ ชั้นสิบ นะฮะ อ่ะ เราเดินไปดู เจ็ดหนึ่งสาม เจ็ดหนึ่งสอง เจ็ดหนึ่งสี่ อยู่นี่ครับ นี่ นี่ครับ เจ็ดหนึ่งสี่ แล้วก็เสียบบัตรเข้าไป แล้วก็ดึงออกมา แล้วก็ผลักเข้าไป แล้วนี่คือห้องพักเรานะครับ เย้เย้เย้ วิวสวย ดูนี่ทุกคนดูนี่ ว้าวว้าวว้าว วิวสวยมาก นะฮะ และเห็นเรือสำราญอีกลำหนึ่งแล้วด้วย ว้าว แล้วนี่ เขามีการตกแต่งห้องนะครับ นี่ก็จะเป็น มีชั้นวางนะครับ แล้วก็มีแบบว่าเป็นเตียง สามฟุตครึ่ง อันนี้เป็น ตู้เสื้อผ้านะครับ เป็นลักษณะแบบว่าตู้เสื้อผ้าเปิดนะครับ ก็แขวนแขวนกันไปนะครับ แล้วก็ นี่มีทีวีด้วย นี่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  มีทีวีให้นะครับ แล้วก็ มีไดร์เป่าผมนะฮะ มีโทรศัพท์นะครับ แล้วก็กระจกบานใหญ่นะฮะ แล้วก็เข้ามาดูในห้องน้ำ เปิดไฟก่อนนะฮะ เราเข้ามาดูในห้องน้ำบนเรือสำราญกันนะครับ นี่เป็นห้องน้ำในห้องเรานะครับ ก็คือจะเป็นห้อง อันนี้เป็นห้องอาบน้ำนะครับ แบ่งโซนเป็นโซนเปียกโซนแห้งนะฮะ นี่ แล้วตรงนี้ก็คือ อ่างล้างหน้านะครับ ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆคือกระจกนะฮะ แล้วมีแก้วให้นะครับ แล้วก็มี ที่แขวนผ้านะฮะ แล้วก็ชักโครกนะครับ สงสัยกันไหมครับว่าชักโครกที่นี่ กดตรงไหน เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ชักโครกที่นี่คือจะมีปุ่มอยู่ด้านหลังนี่นะครับ นี่เห็นไหม นี่เวลานั้นปุ๊บคือบางคนสงสัยว่าเราจะกดตรงไหนไม่มีที่กดอยู่ตรงนี้เลยครับ หรือไม่บางที่นะครับ เขาจะมีปุ่มนี่ไงฮะ นี่ก็มีอีกปุ่มหนึ่งนะครับ นี่ตรงนี้ก็มีนะฮะ บางที่จะมีปุ่มอยู่ตรงนี้ แต่อันนี้ไม่น่าจะไม่น่าใช่นะครับ นี่ไม่ใช่ เขาเป็นปุ่มนี้นะฮะ เขาจะมีอยู่สองจุดตรงนี้นะครับ ตรงไหนก็ได้นะครับ บางทีคือ อ่า ที่นี่จะเป็นตรงจุดนี้ แต่บางที่ก็จะเป็นจุดตรงนี้นะฮะ โอเค นี่นะฮะ แล้ว แล้วนี่คือเตียงอีกเตียงนะครับ เมื่อกี้ยังไม่ได้แบบว่า สาธิตนะฮะ นี่คือเตียงอีกเตียงหนึ่ง ซึ่ง สามารถดึงออกมานะฮะ ฮึบ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว ฮึบ ฮึบ ดึงไม่ลงอ่ะหนักพอสมควรนะฮะ นี่ นี่คือเตียงอีกเตียงนะครับ ห้องนี้นอนได้สองเตียงนะครับ นี่ นะฮะ เป็นสองเตียงนะครับ แต่เขาไม่ได้คุมไว้ให้เราเมื่อกี้เขาแบบว่าจัดไว้ให้เราเตียงเดียวนะครับ อืม ซึ่งเปิดมาก็จะเหมือนกัน นะฮะ นี่เปิดขึ้นมาก็จะเป็นแบบเดียวกัน นะฮะ โอเค เดี๋ยวให้เราเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะครับ ขอพักผ่อนนิดนึง เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมส่วนกลางของเรือลำนี้นะครับ ว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็ มี ให้เราแบบว่าเป็นร้านช้อปปิ้ง หรือมีเป็นแบบว่าพวกผับพวกบาร์อะไรไหม เดี๋ยวเราไปดูส่วนกลางกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมบนดาดฟ้าเรือด้วยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นมาดูบนดาดฟ้าเรือนะครับ เรือลำนี้ใหญ่มากนะฮะ นี่ดูนี่ นี่นะครับ บน ดาดฟ้าของเรือนะครับ ก็ยังจะมีแบบว่าเป็นบูธขายแบบว่าเครื่องดื่มให้แบบว่านักท่องเที่ยว แล้วก็คนที่ขึ้นมาบนเรือนะครับ สามารถซื้อเครื่องดื่มได้นี่ นี่นะฮะ นี่ เห็นไหม เขาจะเป็นแบบว่าเข้าคิวซื้อเครื่องดื่มกัน และตอนนี้เรือก็กำลังจะเริ่มออกแล้วนะครับ นี่ดูนี่ คนมานั่ง ชมแบบว่าเรือออกตัวกันเต็มเลยนะครับ ชมบรรยากาศนะฮะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นท่าเรือที่สวยอีกท่าหนึ่งนะครับ ที่เขาเรียกชื่อว่า Prince of Baltic ใช่ไหม หรือเจ้าหญิง แห่งบอลติกนะครับ นี่ก็คืออยู่ด้านหลังนี่เลยนะฮะ เป็นท่าเรือที่ถือว่าสวย สวยมากๆนี่นะครับ ตอนนี้ก็เท่ากับอ่าเราก็จะต้องอำลาเมืองเฮลซิงกิของฟินแลนด์แล้วนะครับ นี่ตอนนี้เรือกำลังจะออกแล้วนะฮะ ดูนี่ นี่นะครับ ดูนี่ ตอนนี้คือน้ำแบบว่า ขุ่นมากเลย เพราะเรือดูนก นกนางนวลเต็มเลยอ่ะ โอ้ย ดูดิ และนี่ก็คือเมืองเฮลซิงกินะครับ นี่ นะฮะ เดี๋ยวเราจะต้องนอนที่นี่บนเรือนี่หนึ่งคืนนะครับ แล้วเราจะไปเจอกันที่สต็อกโฮล์มประเทศสวีเดนนะครับนี่ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะต้องพาชมบรรยากาศบนเรือไม่ว่าจะเป็นบนบาร์บนเรือหรือแบบว่า อ่าแหล่งเออร้าน ที่ช้อปปิ้งอะไรพวกนี้นะครับ บนเรือเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตอนนี้ก็ bye bye เฮลซิงกิกัน bye bye ว้าว นี่นี่นี่มีเครื่องดื่มเยอะแยะเลย นี่นะครับ เป็นเวลาของสวีเดนกับฟินแลนด์นะฮะ ซึ่งต่างกันนะครับ เวลาจะต่างกันหนึ่งชั่วโมง ตรงนี้จะเป็นโซนเด็กนะครับ เป็น kids zone ให้แบบว่าเด็กๆได้มาเล่น โอ้โห โซนนี้เป็นโซนคาสิโนนะครับนี่ นะฮะ จะมีเครื่องเล่นต่างๆเต็มเลย นะฮะ นี่ เราเข้าไปดูคาสิโนข้างในกัน นะฮะ นี่โซนคาสิโนจ้า เขาจะมีเครื่องเล่นต่างๆนะฮะ มีทั้งแบบว่าตู้หยอดเหรียญขนมเครื่องเล่น นะครับ แล้วก็ ยังจะมีโซนที่เป็น นี่พวกตู้ตู้หยอดเขาเรียกตู้สล็อต นะฮะ อืม นี่เต็มเลย นะฮะ สามารถมาเล่นผ่อนคลายกันได้นะฮะ นี่ นี่ นี่เขาก็จะมีแบบว่าเป็น ที่ บาร์ให้ดื่ม เครื่องดื่มนะฮะ นี่โซนคาสิโนนะครับ ก็จะมีตัวให้เล่นต่างๆ นี่มีอีกชั้นหนึ่งนะครับ สามารถขึ้นมาดูได้ มีอะไรบ้าง ด้านบน นี่นะครับ ด้านบนนี้ก็จะมีเป็นโซนที่แบบว่า ให้ชมโชว์ได้คืนนี้นะครับ เดี๋ยวคืนนี้สามารถมาชมโชว์ได้ นะฮะ แต่งได้สวยงามมากๆ แล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศบนเรือสำราญ Silja Line นะครับ ซึ่งเป็น เรือที่วิ่งจาก เฮลซิงกินะครับที่ฟินแลนด์นะครับ แล้วก็กำลังจะไปที่สต็อกโฮล์มนะครับที่สวีเดนนะครับ แล้วก็ยังไงท้ายนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วกดติดตามช่อง Guyuptome ไว้ด้วยนะครับเอาละอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหน หรือพาไปชิมอะไรใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับ Guyuptome Channel นะครับ แล้วยังไงฝากตาม อี พี ต่อไปด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ